สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่งการตัดแต่งกิ่งทำสาวให้กับมะนาวแป้นพิจิตรหนึ่งครับผม ต้นนี้จักปีละไอ้ต้นเนี่ย โมเมนต์จะจะสวนเกิดพุ่นดิ
เก้าปี
<laughs> นี่ครับพี่น้องเก้าปีได้อนี่เด้อนี่ครับ แต่ว่าก็ตัดแต่งกิ่งทำสาวมาสามปีเทื่อนึงนะครับ
ถูกต้อง
อันนี้คือรอบที่สามเนาะ
สามหรือสี่
ตัดออกให้เบิดครับให้เหลือแต่ตอครับ เราจังค่อยบำรุงเอา ตอนะครับ
สนใจกิ่งพันธุ์ก็อีกสองเดือน ทักมา
ท่านบบุสองเดือน
ทัน ทันทัน
นี่ครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ้ง
ลงไปในบ่อเลย มันก็ต้องลงบ่อด้วยดิ ไม่ต้องดิอยู่ข้างบนก็ได้ เออ จับทีละกิ่ง
คือบ่คือบ่แบกใส่ไรรถ แบกใส่ ไอ้นี่เลยไหลเลย นี่พี่น้องต้นที่ตัดแล้วนะครับ กสิประมาณนี้นะครับผม เบิ้งเงาต้นแล้วพี่น้องอายุ เก้าปีครับมะนาวชุดนี้ครับ แต่ต้องพร้อมสวนครับผม ปลูกในทอซีเมนต์นะครับ เบิ่งว่ามัน เงาใหญ่ขนาดใด ครับ ตัดแต่งกิ่งทำสาวนี่ก็คือ การที่เฮ็ดให้ต้นบักนาว บ่แก่ง่ายนะครับ ก็สิแตกกิ่งออกมาใหม่ก็สามารถบำรุง ขึ้นมาเป็นต้นใหม่ได้ นะครับผม พาเบิ่งนะครับ จากนี้ไปกับ การบำรุงเฮาที่ให้ปุ๋ยสูตร เสมอสิบหกผสมกับ ปุ๋ยยูเรียพี่น้อง สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ เพื่อ บำรุง กิ่งก้านใบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เฮาที่ทำ กิ่งตอนขายพี่น้อง เพราะว่ามีออเดอร์เข้ามาหลายนะครับ ครับพี่น้องพี่น้องบ่เคยบ่เคยเห็น การตัดแต่งกิ่งทำสาวให้กับบักนาวกะ นี่แหละครับมาถ่ายให้เบิ่งนะครับผม <coughs> หลังจากที่เขาทำการตัดแต่งกิ่งนะครับทำสาว พี่น้อง เฮาบำรุงนะครับเดี๋ยว ก็จะมี กิ่งมียอดไม้ครับแตกออกมาตามตานะครับ ตามตา เดี๋ยวที่มาถ่ายอัปเดตให้พี่พี่น้องได้รับชมต่อไปนะครับผม นี่เบิ้งประมาณนี้ก่อน หลังจากที่ตัดงาใหญ่ลงแล้วบัดนี้ก็ต้องเล็มเอากิ่ง เนื้อหน่อยออกให้เบิดครับ พวกที่ใบ ถึงแม่งกินเป็นโรคครับตัดที่ไม่เบิด คือบ่มือหูดเอาเลย
มันหูดเนี่ย
นะ
หูดเนี่ย ขนาดระวังปานนี้ยังมือยัง ซอยหมดแล้วเว้ย
ถุงมือบ่ใส่ไว้หรอ
ไอ้มองไม่เห็นเลยครับ
หึ
มองไม่เห็นในมัวไปหมดเลย
เอา
ที่นี่ ใครอยากได้มะนาวสนใจทักมา
มาเด้อครับเด้อ
ลูกละสามบาท
เอานึกว่านึกว่ามันแจกฟรีไหมนี่ไหม
วาย
ว่างอยู่ <laughs> ว่างว่างอยู่น้ำดินนึกว่ามันแจกฟรีพี่น้อง
ลูกละสามบาท
โอ้ยนึกว่ามันแจกฟรีกำลังที่บอกว่ามาเด้อมาเอาฟรีกันที่ว่า
สดสดจากสวน
เดี๋ยวไปฟรีก็สิให้อยู่ควรเสียมาหลักกินน้ำซอยกัน
สามบาทเด้อพี่น้องสามบาท
อันนี้แป้นพิจิตรหนึ่งครับอายุ
เก้าปี
เก้าปีครับ นี่แหละตัดแต่งกิ่งรอบนี้นะจะเป็นรอบที่สี่แล้วมั้งเนี่ย
เอาที่สี่
ที่สามที่สี่ ตัดให้เหลือต่อต่อครับ แบบนี้ครับ เนี่ยตัดให้เหลือต่อต่อแบบนี้
ใครสนใจพันธุ์อยากไปปลูกอีกสองเดือนทักมา ราคาเดิม ไม่ขึ้น ห้าสิบบาทต่อต้น พร้อมปลูกห้าสิบ ตัดเปาะสามห้า
ตัดเปาะบางคนโมโหเด้ต้องว่าตุ่มตอน
นี่
<laughs> บางคนเพิ่นสิถามว่าตัดเปาะคือหยังครับก็สิว่าอีกแหละ
โอ้ย ฉันปึกปานนั้นสิ
นี่เด้หน่วยมันไหมคือบ่เอา
ยังไปไม่ถึงเนาะ
เหมือนหน้าวิสวนถ้าเกิดบ่ถ้าเกิดบ่เปรี้ยวบ่สมยินดีขึ้นขึ้นครับพี่น้อง
มะนาวบ้านไหนหวานไหม
เป็นเงาตลอด
มันไปกรุงเทพมันไม่ได้เอาไปไม่ใช่เหรอ
ติดพ่อ
อืม มึงวิธีการตัดครับพี่น้อง เขาจะงงเลยเนาะมึงนี่มันกินยังวะ มึงนี่มันกินยังวะเขาจะงงเลยเสียงยำไหม
ยำบักนาวเนื้อเกลือไทยบักนาว ยำบักนาว
<laughs> อันนี้คือการตัดเลาะเลาะตามันออกนะครับ กิ่งนิดหน่อยตัดออกให้เบิด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ตัด
ตามควรเนาะ
ตัดให้เบิดจนเหลือประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ จนบ่เหลือนี่ บัดนี้เดี๋ยว เฮาบำรุงปุ๋ยครับ ให้น้ำมันที่แตกตาม กิ่งไม้ที่แตกตามตาออกมาครับ ตามตา ตาของกิ่งครับ
เอาเบียร์มากินเอาเบียร์มากิน เอาเบียร์มากิน
เพิ่นมาเบิ่งงัวซั่น
อืมเว้ย โอ้มันสีเงี้ยน้ำแข็งตัวนี้น้ำแข็งบดนี่